ไหนคะ
เดี๋ยวนั้นส่งไป
แซลลี่ชอบทัวร์
เป็นโคมไฟ LA น่ารักเดี๋ยวส่งมาให้
อีแซลลี่ค่ะคิดถึงจังเลย จำจริง
อันนี้แซลลี่ทำเอง
ไหนแซลลี่วาดเองเหรอประวันเขาก็วาดรูปเก่งนะประวันเขาชอบวาดรูปแมลงแซลลี่ชอบแมลงไหม
แซลลี่ชอบแต่แซลลี่วาดรูปได้แค่ นี่บักแต่ว่าแซลลี่วาดอัน
เฮ้ยแซลลี่เขาวาด ladybug ได้ด้วยวาดไหนดูฝีมือ
ง่ายมากเลยอ่ะ
ไหนไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
ต้องเหมือนจริงนะถ้าไม่เหมือนจริง
เฮ้ยอย่างเจ๋ง มาวาดรูปกันไหมวาดรูปกันไหมมาทำกิจกรรมวาดรูปกันไหม
เองแต่ว่าแซลลี่ก็มีใช้ดีอยู่ในห้องแต่ว่าอย่าเข้าไปในห้องมีกล่องดินสออยู่ที่บ้านนะ
ไหน เหรอ Pilly เขินเหรอคะ Pilly ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เขินเหรอ
ไม่ใช่แซลลี่วาดเอง
ไหนเขาดูหูถามจริงแซลลี่วาดเก่งขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยทำไมเก่งขนาดเนี้ย โอ้โหใครสอนนะแซลลี่ชอบวาดรูปเหรอ
อันนี้ภาษาจีน
รอ
ข้างในแหละแอร์ข้างล่าง
วูชิแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้จ้ะมันไม่ใช่หูชิ
แซลลี่ แซลลี่ขาเปิดประตูให้มาม่าหน่อยลูกให้มาม่าหน่อยเร็วเปิดประตูให้
อยากวาดรูปจัง
เครื่องติดที่
นี่เขาจะวาดรูปกัน
ฝั่งคนขับถ้าเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่ทำงานเหมือนกัน มันไม่ใช่รถรุ่นใหม่
นี่ค่ะ
ใช่ ก็เลยคิดว่า
อ๋อนี่เขาวาดง
นั่งู ด้วยกันแซลลี่จะต้องนั่งคาซีทเหรอ
ประวันดูแซลลี่วาดงูดิเจ๋งมากเลยเขามีลิ้นเนี่ย
ไม่ได้นั่งแล้วนะ นั่งเป็นแค่เหมือนไอ้ booster อะ
เนี่ยลิ้นเห็นไหม
แล้วให้นั่งกับพ่อข้างหน้าใช่
อ๋อ มันสูง
เออแล้วก็นั่งกับพ่อข้างหน้าแต่ถ้าวันไหนที่แบบ
สวยเนอะ แซลลี่สอนประวันวาดหน่อยได้ไหมวาดงูไงคะ
มีไปกับพ่อแค่นั้นน่ะแล้วไม่มีคนอื่นให้นั่งคาซีทแล้วให้นี่นั่งข้างหลังแล้วคอยดู
ส่วนประวันวาดด้วงสอนแซลลี่ไหมครับ
น้อง
แซลลี่อยากวาดด้วงไหมฝึกวาดด้วงไหม
อ๋อ
แล้วนี่ก็จะคอยสั่งสอ่นว่าแบบอย่าซนนะอะไรอย่างเงี้ย
นี สวยไหมลองดูไหม
น่ารัก
วันนั้นโดนเฮียด่าเป็นชุดเลยเนี่ย
โอ้ยเฮียทำไมเก่งจังเลย
วันนั้นภูมิวาดรูปแล้วนี่มาแบบไม่เห็นสวย
มาสวยไหม
แล้วแซลลี่ชอบไปเที่ยวประเทศไหนที่สุดคะ
อันนี้จะได้ไปญี่ปุ่นแล้วแต่อันนี้จะได้ไปญี่ปุ่นไปเอาไม้กระทาแฮร์รี่พอต
แมกกาทาแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอคะ
อันนี้ไม่ใจ
ยังเป็นนมเย็นนะ
เอ เอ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  Pilly คะ พาเจ Pilly ไปหาเจแซลลี่ไหมคะ
นมเหม็นมากเลย
อะไรเหม็นเหรอ นม
นม
อ๋อไม่กินนมหมามาแล้วเหรอเด็กๆหนูก็กินนะ
ไม่อร่อยเลยนมหม่าม้า
อ้าวจริงเหรอ
ไม่อร่อยเลยหนูเคยกินแล้วไม่อร่อยเลยแบะแบะแบะ
เหรอ เอะ ไม่ได้เจอแซลลี่ไม่เจอ
เล็ก
Plawan ตั้งนานใช่ไหมเนาะคิดถึงกันเนาะ นี่วันนี้ Plawan and Friends มาเล่นบ้านใครคะ
มาหาแฟน
หาแฟน
นี่
พี่ได้กินนมไหมคะ
คนนี้ชื่ออะไรคะ
จริงๆไม่นิ่งนะหวาน
แซลลี่
แต่ว่าแบบเหมือนไม่คุ้นอ่ะก็เลยแบบ
พิลลี่ จะเขินนิดนึงใช่ไหม
น้องน้องหิวนม
น้องไลลี่
น้องหิวนม
ยิ้มใหญ่เลย
อันนี้มันเจ็บ
ไม่หยุดเลย
โอ้เดี๋ยวมาเอานมให้
โอ้ร้องแล้วไป
เดี๋ยวเอานมให้
จะทำอะไรกัน
นั่ง
โอ้แซลลี่
แซลลี่ช่วยหมาเลี้ยงน้องเปล่าคะ
โอ้แซลลี่ตรงนี้สวยจังเลยอะสวยมากเลยชอบตัวไหนสุดคะ ชอบตัวนี้ปะคะชอบตัวนี้เหรอตัวนี้ชื่ออะไรคะ
แอน
Ariel Pilly ชอบดีดเปียโนเหรอเอาไหมเดี๋ยวพาไปเรียนเอาไหมเอาไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้
<laughs> ได้ไหมเจแซลลี่ เจ็บไหมคะ โอเคค่ะ นี่โชว์แซลลี่เร็ว Plawan จะวาดอะไรคะโอ้กล่องดินสอแซลลี่ทำไมใหญ่จังเลยอะของ Plawan เล็กนิดเดียวเลยเนาะ
ใช่
ชอบใหญ่ๆหรือเล็กๆอะ
เล็กก็หน่อย
ของ Plawan แบนแล้วก็ครึ่งหนึ่งของอันเนี้ย แซลลี่ชอบกล่องดินสอใช่ไหมคะไหนขอดูลายสิโอ้สวยจังเลย
จะเรียกเอามาจากที่
ดิสนีย์แลนด์
ไป ดิสนีย์
ดิสนีย์แลนด์เหรอคะ
ดิสนีย์
โอเคค่ะ โอเคอาลี่เล่นชน สวยจังเลย ค่ะ
รู้ไหมว่าที่จริงให้จะทำงาน ไม่
เหรอ
บอก
สวยสนุกไหมคะ เหรอโอเค อืม เจ็บนะลี่ระวังนะ
The phone is lava. The phone is
The floor is lava.
Hey.
You guys are dead.
Why the phone is lava? หยุดก่อนซาลี่
You guys Plawan อย่าจับทีวีครับ
ซาลี่หยุดก่อน เราจะเอาแบบนี้นะ
เอายังไงครับ
สมมติว่าหยุดก่อนซาลี่บอล สมมติว่าในนี้มีคนตายอยู่
Plawan อย่าจับครับ
โอเคแบบนั้น
เดี๋ยวเอานี่ออกมานิดนึงนะเดี๋ยวชนทีวีนะครับทุกคน
รู้ไหมว่า
อืมอืม
โอเคซาลี่ข้างในนี้มีคนตายอยู่แล้ว
อืม เฮ้ยใครแซลลี่เหรอ
เซลลี่สมมติ
แซลลี่ตายเลยเหรอ
ว่าถ้าสมมติว่าตายแล้วเอาอันแล้ว
โอเค ช่วยช่วยช่วยแซลลี่ด้วยทุกคนช่วยแซลลี่ด้วยแซลลี่โดนลาวาแซลลี่ตายช่วยแซลลี่อ้า
ตาย ตาย ตายแล้วไม่มีชีวิตแล้ว ไม่มีชีวิตแล้วตาย
ประวานอย่าเหยียบหัวแซลลี่เดี๋ยวเจ็บ
ตายแล้วไม่เป็นอะไร
Pilly ไปปลุกแซลลี่เร็วแซลลี่ตายแล้วเร็วไปช่วยแซลลี่หน่อย
ซาลี่
แซลลี่เขาโดนลาวาคอกตาย ทุกคนช่วยด้วย
โบ เฮ้ยตื่นได้แล้ว
โอเค
ซาลี่ มาเร็ว มันไม่ safe ตรงนี้ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ฉันต้องดูแลอยู่ในนี้
เธอต้องดูแลอะไรเหรอ
ต้องดูแลเราอะในเกมนี้เพราะว่าดูมันมีใครเอาระเบิดไป
หรอโอเค
โอเคมีระเบิดเลย มีระเบิดสองอันเลย
Two bomb
ไม่ใช่ระเบิดเจ็ด 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
อ้า โอเค
มันคือภูเขาไฟลาวา
It's my home now. You guys go out. It's my home.
ให้สับ
No.
บูม ยู ลาวาอยู่โอ้ยโอเค โอ้
ตัวของเด็กหญิงโคฟิลิยาพรในเพลง
ย
Beauty Butterfly ค่ะ
แล้วไหนกีตาร์ผมอยากเล่นกีตาร์ด้วย
นู่นไงกีตาร์คุณอยู่นู่น
อาเชิญค่ะ
อ่ะ Pilly ให้เจเจเล่นด้วยนะคะ มาให้เจเจเล่นแป๊บนึงนะคะ
เอาพี่ลี่ปล่อยกีตาร์ลง
อ่ะ Pilly เหยียบหน่อยค่ะ มาเหยียบค่ะ โอเค เดี๋ยวเจเจจะเล่นให้ฟังนะคะ อ่ะพร้อมหนึ่ง สุดยอด
นี่ประมาณก็เต้นกีตาร์
สุด เจ๋งอะสวยอะ น่ารัก เก่ง
โอเค
โอเค
สุดยอด
อ้าว